การเรียนรู้ตลอดชีวิต Life Long Learning หมายถึงกระบวนการที่บุคคลตั้งใจและพยายามเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของตน โดยไม่จำกัดอยู่ที่การเรียนรู้ในระบบการศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่ขยายไปถึงการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และจากประสบการณ์ต่างๆ เช่น การเรียนรู้ผ่านการทำงาน การเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสังคมและเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แนวคิดนี้มีจุดประสงค์เพื่อช่วยให้บุคคลสามารถพัฒนาและปรับปรุงความรู้ ความสามารถ และทักษะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งในด้านการทำงานและชีวิตส่วนตัว ตัวอย่างของ Life Long Learning รวมถึงการเข้าร่วมเวิร์กช็อป การฝึกอบรม การเรียนคอร์สออนไลน์ การอ่านหนังสือ การเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน Life Long Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดงหลวง ได้มีการขับเคลื่อนตามนโยบาย โดยมุ่งพัฒนาประชาชนทุกช่วงวัยให้มีทักษะที่เหมาะสม จึงได้มีการขับเคลื่อน การจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน หมู่บ้านต้นแบบแห่งการเรียนรู้ ดำเนินงานคู่ขนานกับสกร ระดับตำบลในพื้นที่ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัย ขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง เพื่อประชาชนในพื้นที่มีการปลูกพืช ผักสวนครัว และเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้เกี่ยวกับหลุมพึ่งพิง และการเกษตรแบบธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นผักหวาน เป็นกระบวนการที่เน้นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยปลูกพืชหลายชนิดในหลุมพึ่งพิงช่วยให้ปลูกพืชที่หลากหลายได้ในพื้นที่เล็กๆโดยการใช้พื้นที่การเพาะปลูกร่วมกัน
ใหม่มาแทนครู่ตาน้อยครับ ครู่ตาน้อยเพิ่น รักษาการแทน
ผักหวานเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนชื้น
ประมาณเทอมหนึ่งครับ
และเติบโตได้ดีในดินที่ระบายน้ำดี การปลูกผักหวานในหลุมพึ่งพิงเป็นวิธีที่ช่วยให้ต้นผักหวานเติบโตได้ดี เนื่องจากหลุมพึ่งพิงสามารถช่วยเก็บความชื้นในดินและควบคุมการระบายอากาศได้ตามที่ต้นผักหวานต้องการ สามารถช่วยให้ประชาชนทั่วไปผลิตอาหารได้อย่างยั่งยืน ลดการใช้ทรัพยากรและเพิ่มผลผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ และนำไปประกอบอาหาร หรือใช้เป็นสมุนไพร และจัดเป็นฐานการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆอีกมากมาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดงหลวง ร่วมกับภาคีเครือข่าย อาทิ การทำชาผักหวาน เป็นการขยายผลการฝึกวิชาชีพหลักสูตร การทำชาผักหวานได้เรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัยและเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สร้างสรรค์ ส่งต่อแรงบันดาลใจให้รุ่นน้อง
ค่ะ ดิฉันนางสาวนาราดาวงศ์กระโซ่ค่ะ
นักศึกษาที่เรียนจบสกร ระดับอำเภอดงหลวงมีงานทำ
เป็นผู้ผ่าน กิจกรรมการเรียนรู้
ต่อยอดเป็นอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้แก่ชุมชน
หลักสูตรการทำชาผักหวาน ขอ ทำให้มีรายได้
ทั้งนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดงหลวงทำกิจกรรมร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอดงหลวง
เลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
ร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยนำกิจกรรมตามคู่มือการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่มาใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีนิสัยรักการอ่าน และเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ทุกที่ทุกเวลา